สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับคืนนี้เราจะมาอ่านไพ่ในหัวข้อที่ว่าตัวเขานะคะมีข้อความถึงคุณยังไงบ้างก่อนนอนคืนนี้นะคะคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ ความรู้สึกของเขาสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะว่าสถานการณ์ของคุณกับเขาก่อนนอนคืนนี้นะคะเป็นยังไงจะได้รู้ว่าความคิดความรู้สึกของเขาเนี่ย จะเป็นยังไงเนาะ มันต้องมีเหตุแหละมันถึงจะทำให้เกิดความรู้สึกได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูก่อนว่าสถานการณ์นี้นะคะเป็นยังไงได้บ้างขอดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงได้บ้างขอดูสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงได้บ้าง The Chaser นะคะมี Chaser Runner เนาะในความสัมพันธ์นี้มีคนกำลังวิ่งหนีมีคนหนึ่งกำลังวิ่งไล่นะคะคนที่กำลังวิ่งหนีเนี่ยอาจจะเคยเป็นคนที่เคยวิ่งไล่มาก่อนแต่ตอนนี้หลบและหักหลบหักหนีแล้วนะคะแล้วมันทำให้คนที่เคยถูกวิ่งไล่เนี่ยก็รู้สึกงงแปลกใจเลยเลือกที่จะอยากวิ่งวนกลับมานะคะมีการวิ่ง วิ่งไล่วิ่งจับกันอยู่เนาะไพ่ The Chaser นะคะ Talking มีคนอยากพูดอยากคุยนะคะ Interested awaiting message นะคะมีคนรอข้อความรอการสื่อสารนะเคยพูดเคยคุยกันแต่ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะก็มองดูโทรศัพท์อยู่นั่นแหละว่าจะมี message มีข้อความไหมบล็อกกันก็จริงแต่ว่าจะมีอีเมลผ่านเข้ามาไหมหรือกำลังคิดอยู่ว่า จะติดต่อดีไหมนะคะ Interested ยังสนใจอยู่ awaiting message นะคะรอข้อความอยู่ ข้อความอะไรบ้างข้อความ message การโทรหาแม้กระทั่งอีเมลก็มีนะบางคน talking more นะอยากคุยมากกว่านี้ อยากคุยให้เข้าใจแหละเริ่มรู้สึกว่าอยากจะ chasing แล้วนะคะมีคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ย เริ่มรู้สึกอยากจะกลับมาคุยนะคะยิ่งไม่ได้คุยยิ่งทำให้รู้สึกว่าอยากคุย ไพ่ของ Twin Flame นะคะคู่นี้เนี่ยเป็นคู่หยินหยางนะคะมีความแตกต่างกันอย่างมาก เป็นคู่ Twin Flame ที่มี ดวงจิตดวงเดียวกันแล้วก็ไปแยกย้ายกันเติบโตต่างคนต่างก็ไปเผชิญกับสิ่งที่ตัวเองต้องเผชิญมันจำเป็นที่จะต้องเผชิญเพื่อให้เกิดความสมดุลเพื่อให้เกิดการเติบโตนะคะ Complement นะคะ complement polar opposite นะคะเป็น Twin Flame นั่นแหละตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย ไม่ว่าจะรับหรือปฏิเสธยังไงมันก็หนีไม่พ้นจากความเป็นคู่นะคะ คู่นี้ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปเป็นคู่กับเขาก็ได้นะเราไม่เอาคนนี้ก็ได้นะคะเพราะ Twin Flame มันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยกัน แต่มันยังไงก็จำเป็นที่จะต้องมาเจอกันเพื่อให้ได้เรียนรู้เพื่อให้เติบโตไพ่ใบนี้มาอีกแล้ว Partying นะคะ Time with Friend คนที่เคยวิ่งไล่มาก่อนนะตอนนี้หนีแล้ว ไปใช้เวลากับเพื่อนนะคะกำลังสนุกเลยกับชีวิตใหม่ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองเป็น happy moment เป็น living in the moment นะคะ อยู่กับชีวิตปัจจุบัน ไม่ยึดติดกับอะไรเก่าๆแล้วนะคะ มีความเป็นไปได้ตัวคุณอาจจะเคยเป็นคนที่วิ่งไล่ตามเขาแต่ตอนนี้คุณวิ่งหนีไปแล้ว คุณเคย message เคยโทรหาเคยติดต่อเขาแต่ตอนนี้คุณไม่ทำแล้วนะคะ คุณรู้แล้วว่าต่อให้คุณทำแค่ไหนนะ ถ้ามันยังไม่ถึงเวลานะคะ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้คุณเลยเลือกที่จะใช้ชีวิตด้วยตัวเองหรือเปล่า ไปเป็นสาวโสด ไปเป็นคนโสด เป็นคนสวยนะคะ เป็นคนที่อยู่ในแวดล้อมสังคมหมู่เพื่อน เพื่อนฝูง enjoy นะคะ ไปเจอไปนัดเดทใหม่ๆก็ได้นะอ่ะหรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่ตอนนี้กำลังแบบ ไม่แบบช่วงที่ฆ่าเวลาไปเนี่ยเขาก็อาจจะใช้เวลาในการที่จะไปพูดไปคุยกับเพื่อน ไปใช้เวลากับเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าพลังงานคุณพลังงานเขาเป็นยังไงได้บ้างขอดูพลังงานตัวคุณก่อน คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ตัวคุณเป็นยังไงนะ มาดูกันว่าพลังงานมันตรงไหม ถ้าพลังงานไม่ตรง อันนี้ก็แล้วแต่คุณจะไปพิจารณาดูต่อไม่ดูต่อก็เรื่องของคุณเลย ส่วนใครที่ตรงอยากดูต่อ ไม่ดูต่อก็เรื่องของคุณอีก ส่วนใครที่ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นแหละ ก็ดูต่อไปได้เลยนะคะ ยินดีที่จะให้คุณดูนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณฝ่ายคุณก่อนนะคะ เป็นพลังงานยังไงได้บ้าง โอ้ พลังงานของความเสียใจ พลังงานของความเศร้าใจ เสียดาย เสียใจ หรือมันเป็นพลังงานที่เคยผ่านมาแล้วหรือเปล่า คุณเป็นคนที่เจ็บก่อนก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นพลังงานของคนที่เคยเจ็บมาก่อนนะคะ เสียใจมาก่อน เสียดายมาก่อน เป็นพลังงานของธาตุน้ำนะคะ มีความเสียดายอยู่แหละในความสัมพันธ์นี้เนี่ย แต่ทำยังไงได้ล่ะ ตัวคุณก็จำเป็นที่จะต้องเดินหน้าไปกับชีวิตใช่ไหมคะ ตัวคุณเลยเลือกที่จะเป็นพลังงานของ Queen of Wands เห็นไหม พูดก็ไม่ไอ้นี้แหละ เริ่มง่วง <laughs> พูดไปลิ้นก็พันกัน Queen of Wands นะคะ เป็นพลังงานของคนโสดนะ โสดแล้วมีความสุข แต่ถามว่าเคยเจ็บมาไหม เจ็บ แต่ยึดติดกับความเจ็บปวดไหม มันก็มีเสียดายบ้างแหละ แต่มันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแล้วนะคะ มองดูว่าตัวคุณเนี่ย ไพ่ใบนี้ตรงกันเลยนะคะ สองคนนี้มีความสุขนะ ตอนนี้กำลังใช้ชีวิตที่ตัวเองเป็นอยู่ ยอมรับกับตัวเอง ยอมรับรักตัวเอง Love your shadow นึกถึงไพ่ใบนี้เลย Love your shadow นะ รักความเป็นตัวเองแล้ว ไม่ยึดติดกับคำพูดของใครว่าคุณจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะ บางคนเลี้ยงน้องแมวสีดำ หรือว่าเพิ่งไปรับน้องแมวมาอุปการะนะคะ บางคนเป็นนี่ชอบแต่งตัวแบบนี้ แบบ อะไรนะ ยิปซียิปซีหน่อยนะคะ โบฮีเมียนอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบสไตล์แบบนี้ก็ได้ แต่ตอนที่คบกับเขาเขาอาจจะไม่ค่อยชอบให้คุณแต่งตัวแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้คุณกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกแล้ว ได้กลับมาเป็นตัวของตัวเอง อยากดัด อยากมัดผม เฮดร็อก อะไรก็ไม่รู้ ก็ทำไปนะคะ ตัวคุณไม่ได้สนใจหรอกว่าเขาจะรู้สึกยังไงแล้ว เพราะตอนนี้คุณสนใจแค่ตัวคุณคนเดียว คุณรู้สึกว่าคุณทำอะไรมีความสุข คุณก็จะทำสิ่งนั้น เพราะคุณเป็นอิสระแล้วนี่ ก็ในเมื่อเป็นอิสระแล้วได้ชีวิตของตัวเองกลับมาแล้ว ไม่มีใครที่จะต้องไปสร้างภาพให้ดูแล้วอ่ะ ตัวคุณก็ได้กลับมาเป็นตัวคุณคนเดียว ตัวคุณเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นพลังงานของความกระตือรือร้นได้ด้วยนะ แล้วก็มีอิสระนะคะ แล้วก็วางแผนในชีวิตนะคะ กำหนดกฎเกณฑ์ ตรรกะคือ พูดง่ายๆ ตรรกะคุณดีขึ้นอะ ตั้งแต่คุณออกมาจากความรู้สึกที่เสียดายเสียใจในจุดที่เคยเป็นก่อนหน้านี้กับเขาเนี่ย ตัวคุณออกมาแล้วดูคุณแบบปราดเปรียว เฉียบคม ในเรื่องของความคิดคุณก็คมมากเลยนะ คำพูดก็คม การวางแผนหรือคิดอะไรเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรมารบกวนในเรื่องของความคิดหรือการวางแผนของคุณเท่าไหร่หรอก คุณมองหาจุดที่มันสมดุลอะ คุณดูบางครั้งคุณก็ดูเฟี้ยวๆ ดูร็อกๆเนาะ บางทีก็ดูแบบอ่อนโยน เป็นคนที่ชอบอยู่กับสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้นะคะ ดูแล้วคุณรักอิสระมากๆเลย โดยเฉพาะในเรื่องของอิสระในเรื่องของการใช้ชีวิต แล้วก็อิสระในเรื่องของความคิดอะ ไม่ให้ใครมาตีกรอบได้ง่ายๆประมาณนั้น ตัวเขาล่ะคะ เป็นยังไงได้บ้าง ตัวคุณเป็นธาตุน้ำได้ ธาตุไฟได้ ธาตุลมได้นะคะ ตัวเขาเป็นยังไงได้บ้าง เปิดมาก็เป็นตาแก่อีโก้สูงนะคะ <laughs> ไพ่ The Emperor อาจจะไม่ได้อายุเยอะ แต่เขาอาจจะเป็นคนมีตำแหน่ง หรือถ้าเขามีอายุนะคะ เขาก็เป็นคนที่มีอัตราความเป็นตัวตนสูง เป็นชาวต่างชาติได้ เป็นราศีเมษได้ ธาตุไฟ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นหัวหน้า เป็นคนที่ต้องดูแลควบคุมคนอื่น ควบคุมตัวเอง อีโก้สูงนะคะ เขาไม่เข้าหาใครนะ เขาจะรอให้คนอื่นเข้าหา อันนี้คืออีโก้ของเขาอย่างหนึ่งเลย คือเขาจะไม่วิ่งตามใคร แต่เห็นนั่งนิ่งๆอยู่แบบนี้ บอกเธอว่านั่งไม่ติด นั่งไม่ติดพื้นหรอก อยากลุกจะไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้จะตายอยู่แล้วนะ แต่ว่าด้วยมาดด้วยอีโก้นะคะ ก็เลยแบบนั่งนิ่งๆ เห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำเลย ตัวคุณอะเสียใจมาก่อนแล้ว แล้วก็เป็นอิสระแล้วตอนนี้ ในขณะที่ตัวเขาดูนิ่งๆ ดูมั่นๆนะ แต่ว่าในใจลึกๆนี่นอนไม่หลับนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ เป็นไพ่ Nine of Swords นอนไม่ค่อยหลับนะคะ พักผ่อนน้อยหรืองานเยอะก็ได้นะ ช่วงนี้ทำงานเยอะ มีเรื่องให้ต้องคิดนะคะ คิดมากคิดวนไปวนมา อาจจะเป็นเรื่องของความมั่นคง เรื่องของการแต่งงาน คอมมิตเมนต์ที่เกิดขึ้น หรือสิ่งที่มันผูกมัดเขาไม่ว่าจะจารีตธรรมเนียม ประเพณีการแต่งงาน ข้อผูกมัดคำสัญญานะคะ คนคนนี้มีภาระแบบ long term อะ ถ้าไม่แต่งงานก็เป็นเจ้าของกิจการ หรือต้องสร้างภาพ ให้ตัวเอง ดูดีอะ หรือเป็นบุคคลต้นแบบอะไรประมาณนี้ต้องเป็นคนแบบนี้เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่ ซึ่งมันดูอึดอัดมากเนาะ มันเหมือนกับชีวิตเขาไม่ได้เป็นของเขา ชีวิตเขาต้องขึ้นอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่เสมอ ในขณะที่ตัวคุณไม่สนใจแล้วนะคะ เสียดายอยู่แหละ เสียดายคนนี้แหละ แต่ เป็นตัวของตัวเองมันก็ดี คุณรู้สึกอย่างนั้น เป็นตัวของตัวเองมันก็ดีอ่ะ ได้กลับมาเป็นตัวเองสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องมาตกจริต กับคำพูดของเขาอะไรเงี้ย หรือไม่ต้องมานั่งน้อยใจว่า เราจะทำอะไรไม่ดี ทำแล้วเขาไม่ชอบอะไรเงี้ยตอนนี้คุณชอบตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นแต่งตัวยังไงก็ได้ใช้ชีวิตยังไงก็ได้นะคะเป็นอิสระมากๆอ่ะคราวนี้นะคะก่อนนอนคืนนี้เนี่ยเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยค่ะคนนี้ที่เขารู้สึกกับคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไง ก่อนนอนคืนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง คิดถึงคะนึงหา ลึกๆในใจเขาคิดถึงคุณวนไปวนมามันมีบางจุดบางอย่างตกตะกอนอยู่ในใจ แล้วมันทำให้เขาเริ่มลังเลใจแล้วว่าในสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ย เขาจะยังทำอะไรได้ไหมหรือว่ามีอะไรที่เขาสามารถเปลี่ยนใจได้ไหมเขาอยากเปลี่ยนใจอะไรบางอย่างเพราะสิ่งที่เขาคิดว่าเขาจะควบคุมได้ไม่สามารถควบคุมได้แต่สิ่งนั้นกลับควบคุมเขาแทนนะคะมันคืออะไรมันก็คือความแบบ ความมี passion ความหลงไหลในตัวคุณ คนคนนี้มีความหลงไหลในตัวคุณในเชิงที่แบบ มันเป็น toxic อะ เช่นการหลงไหลในเรื่องของเพศ เซ็กส์นะคะเรื่องของรูปร่างหน้าตามัน intense ก็แน่นอนว่า twin flame เนาะมันเหมือนกับมันตรงใจไปทุกอย่าง มันตรงใจไปทุกอย่างแต่ก็ไม่วายที่จะบอกให้คุณเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เนาะจนคุณไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อะ การที่เขาเป็นแบบนี้เหมือนเขาพยายามควบคุมคุณเพื่อที่จะให้คุณเป็นดั่งใจเขาแล้วคุณอยู่จุดนั้นไม่ได้เพราะคุณก็เป็นตัวคุณของคุณเองอะ นั่นแหละมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขายังติดอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เหมือนมีการตกตะกอนเขาอาจจะกำลังคิดอยู่ก็ได้ว่าสิ่งที่เขาทำลงไปมันอาจจะไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็สิ่งนี้แหละ ทำให้คุณเย็นชากับเขา นิ่งเฉยกับเขาหรือจริงๆแล้วลึกๆเขาคิดถึงปรารถนาแต่เขาทำเป็นนิ่งนะคะเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของเขาหรือมีคนอยู่ข้างๆเขาคอยจับจ้องคอยมองเขาอยู่มันเลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะ express love ที่เขามีต่อคุณได้ทำไมถึงพูดว่า love ก็เพราะว่าไพ่ Nine of Cups เนี่ยมันเป็นเรื่องของความรักความรู้สึก ความอยากจะเข้าใกล้ อยากจะไปหา อยากจะจู่โจม แต่ทำไม่ได้ เพราะ Queen of Pentacle นั่งขวางอยู่ แสดงว่าเขามีเมียแล้ว อีลุงคนนี้ อี The Emperor เนี่ยมีเมียแล้ว หรือไม่ก็มีอะไรบางอย่างที่เป็นภาระขัดขวางเขาอยู่ ทั้งที่ใจเขาปรารถนามากๆ แต่เขาจำเป็นที่จะต้องนิ่ง เฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เพราะมีเรื่องที่ผูกมัดผูกพันเขาอยู่ เขาไม่สามารถทำได้ในสิ่งที่เขาต้องการ ได้แต่คิดถึงคุณอยู่ลึกๆในใจ ได้แต่คิดถึงเพ้อนะคะ อยู่เงียบๆคนเดียวนะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงอีกก่อนนอนคืนนี้ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงอีกก่อนนอนคืนนี้ค่ะ ไพ่ Temperance อยากจะให้เราสองคนหันหน้ากลับมาปรองดองกันได้ อยากเยียวยา อยากรักษา รู้สึกตอนนี้ รู้สึกไม่เป็นธรรมชาติเลย รู้สึกมันเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ไม่สมดุล ชีวิตเขาไปต่อไม่ได้เลย ชีวิตเขารู้สึกเขามันแฮงก์ มันปิดกั้นเนี่ย เขาเลยอยากได้คุณเพื่อมาสมดุล ให้มันโฟลว์ คุณเหมือนเป็นพลังงานส่งต่อที่ทำให้คุณเหมือนส่งเป็นเครื่องส่งอะ ทำให้เขาไปข้างหน้ากับชีวิตได้ แต่ตอนนี้ชีวิตเขาไปต่อไม่ได้นะคะ เขารู้สึกว่าพอไม่มีคุณแล้วชีวิตเขามันขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง มันเอียง มันไม่มีสมดุล มันเสียศูนย์ มันเสียสมดุลอะ มันก็เลยเคว้งอยู่ตรงนั้น ลอยละล่องเหมือนเรือจอดอยู่กลางทะเลที่มันคลื่นซัดแรงๆ แล้วมันก็แกว่งไปแกว่งมา เขาเวียนหัวมากกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น สิ่งที่เป็นอยู่กับเขานะคะ เหมือนคนแพ้ท้องอะ สิ่งที่เขาเป็นอยู่อะ เขาต้องการการ nurturing จากคุณ เขาต้องการความสมดุลจากคุณ การมีคุณอยู่ในชีวิต การมีปฏิสัมพันธ์กับคุณ ไม่ว่าจะทั้งทางกายหรือทางใจ วาจา คำพูด การได้สัมผัสจากคุณ พลังงานจากคุณ มันทำให้เขา โอ้ย เหมือนคนที่ได้ถูกปลอบประโลม เหมือนได้นวด เหมือนได้ massage เหมือนไปทำ facial mask อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันดีไปหมดเลย การได้อยู่กับคุณ พลังงานที่มีคุณน่ะ แต่ว่าตอนที่มีคุณเขากลับคิดไม่ได้เนาะว่า เขาอาจจะควบคุมความสัมพันธ์นี้จนเกินไป แล้วก็นั่นแหละ มันทำให้คุณไม่สามารถอยู่ได้ เพราะคุณไม่ใช่คนที่ชอบอยู่ในกรอบ หรืออยู่ในคำตัดสิน หรือการจูงจมูก เขาพยายามที่จะจูงจมูกคุณ gaslight คุณ manipulate คุณ แต่ว่าเขาทำไม่ได้นะคะ เพราะมันไม่ใช่ธรรมชาติของคุณ คุณอยู่ไม่ได้ คุณก็ถึงจุดที่มันเป็นทางตัน คุณเลยเลือกตัวเอง คุณเสียใจ คุณเศร้าใจ คุณเสียดาย แต่คุณก็เลือกที่จะไม่ไปต่อ แล้วคุณก็โอเคยอมรับ เพราะคุณก็รักตัวเองเป็นละ คุณก็เลือกเส้นทางของคุณ แล้วก็เนี่ยแหละ พอเขาไม่มีคุณแล้วเขาก็มันรู้แล้วแหละว่าตัวคุณเนี่ยแหละคือ The Empress คนที่ The Emperor ต้องการ แต่ตอนนี้ The Emperor สูญเสียไปแล้วนะคะ คุณไม่ใช่คนที่เสีย แต่เขาเป็นฝ่ายที่สูญเสีย The Empress อยู่ไหน The Emperor ตามหาอยู่ The Empress ไปเที่ยวอยู่ค่ะ The Empress เป็นสาวโสดอยู่ค่ะ ยังไม่พร้อมที่จะมีลูกมีผัว <laughs> หรือพร้อมแต่ว่าไม่อยู่ใต้อานัตใครเด็ดขาด ขออยู่เป็นโสด หรือว่าถ้ามีแฟนก็ขอเป็นคนที่ยอมรับในตัวเราได้ ให้อิสระกับเราได้ ให้สเปซกับเราได้ ให้เราได้มีโอกาสได้คิดได้เห็นได้ตัดสินใจนะคะ นั่นแหละ คนแบบนั้นแหละถึงจะเหมาะกับคุณ หรือการที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เป็นคนแบบนั้นอะเขาถึงจะเหมาะกับคุณ คุณเป็นคนลุยๆค่ะ คุณกล้าได้กล้าเสีย แต่คนนี้ดูแล้วไม่กล้านะ เขามีสิ่งที่เขาจะต้องรักษา ถ้าเขาเสีย เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาจะไปต่อชีวิตไม่ได้ และนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเขาไปต่อคุณไม่ได้ เขาไม่ได้กล้าได้กล้าเสียเหมือนที่คุณเป็นนะคะ อ่ะ ดูซิว่าเขาคิดที่จะ take action หรือทำอะไรไหมในความสัมพันธ์นี้เนี่ย เขาคิดที่จะทำอะไร take action อะไรไหมในความสัมพันธ์นี้ อุ้ยทำไมเขาคิดถอดใจแล้วล่ะ อ่ะ เขาทำอะไรไม่ได้หรอกนะคะ ถ้าเกิดว่าหนึ่งคุณกำลังมอง คุณเป็นคนที่เดินจากไปแล้วเนี่ย ตัวเขาเองก็ต้องอยู่ในจุดที่เขาเป็นอยู่ เขาต้องอยู่กับจุดที่เขามีอยู่ อย่างที่บอกคนคนนี้มีครอบครัวแล้ว มีสิ่งที่สามมี third party มีธุรกิจ ซึ่งเขาเองก็ทิ้งมันไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น ความเป็นไปได้ว่าเขาจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือทิ้งทุกอย่างมาเพื่อคุณเนี่ย มีความคิดไหมมี แต่ทำได้ไหมทำไม่ได้ เพราะมันไม่ได้ว่าเกิดจากการตัดสินใจของเขาคนเดียว มันมีการตัดสินใจจากคนอื่น คนอื่นมองเข้ามาอยู่นะคะ มีบุคคลที่สามมี third party มีญาติพี่น้อง ญาติเมีย ญาติเขา พ่อแม่เขา ที่จะต้องคอยรับรู้เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือ เขาจำเป็นที่จะต้องหันหลังไป เสียดายเสียใจไหมก็เสียใจแต่ทำอะไรไม่ได้นะคะ เขาก็ปล่อยให้คุณจากไปนั่นแหละ มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ความสัมพันธ์นี้ก็คือเงียบๆกันไป ให้ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาเรื่องของโอกาสนะคะ มีอะไรทำก็ทำไปค่ะ มีงานก็ทำ มีความรับผิดชอบก็ทำ ไม่มีอะไรซับซ้อนในความสัมพันธ์นี้นะคะ ประมาณนี้แหละ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในคืนนี้ นั่นก็คือสิ่งที่เขาโหยหาแล้วก็อยากได้ที่สุดก็คือ The Empress แต่ The Empress ในวันนี้เนี่ย เดินจากเขาไปไกลแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็คงจะทำอะไรมากไม่ได้นะคะ แค่รอ message รอข้อความ แค่นั้นเอง แล้วก็รอเวลาที่จะ Twin Flame Reunion แต่จะมีไหมในชาตินี้ไม่รู้นะคะ มันจุดไหนก็จุดนั้น แค่นั้นเลยนะคะ แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมก็แล้วกันเนาะ คุณเองก็เลือกตัวเองดีที่สุดนะคะ ไปต่อกับชีวิตตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรอเขานะ คุณอาจจะเจอเนื้อคู่ soulmate คนใหม่ก็ได้ เพราะว่าคนคนนี้ถ้าเป็นก็คือ Twin Flame ไปเลย Twin Flame ไม่จำเป็นที่จะต้องลงเอยกัน มาแค่เรียนรู้กันนะคะ ให้ได้บทเรียนกันคนละ1ดอก2ดอกก็ว่าไป ส่วนเนื้อคู่คนถัดไปของคุณอาจจะเป็นคนที่คุณจะได้อยู่ด้วยนานๆ long term ก็ได้นะคะ เมื่อถึงเวลาตอนนั้นคุณจะรู้ได้เองนะคะ ประมาณนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย